สะเทือนไทม์ไลน์เมื่ออุ้มลักขณาออกมาฟาดแรงหลังชาวเน็ตคอมเมนต์ลั่นไม่รู้จริงอย่าพูดไม่มีประโยชน์หลังจากที่ดาราสาวสายแซ่บคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างอุ้มลักขณาที่ได้ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับสามีบอลกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การเป็นพ่อแม่ของลูกเพียงเท่านั้นและคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้โดยไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องราวในครอบครัว อีกทั้งอุ้มยังได้โพสต์ภาพรอยสักใหม่ทับข้อความอาอัมบอลที่แขนของตัวเองอีกด้วยซึ่งด้านคนในวงการบันเทิงแฟนๆและครอบครัวก็ได้ทำการส่งกำลังใจให้เจ้าตัวกันอย่างมากมายอุ้มลักขณาเผยคำพูดซึ้งของลูกสาวคนเป็นแม่น้ำตาแทบร่วงแรงมากแม่อุ้มลักขณาแชร์โพสต์เด็ดหลังประกาศเลิกสามีน้ำตาไหลพ่ออุ้มลักขณาโพสต์แบบนี้ทำเอาคนอ่านสะอื้นหนักอุ้มฟาดแรงหลังถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ในภาพล่าสุดของเจ้าตัวซึ่งชาวเน็ตรายนี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าพอดีได้เห็นข่าวว่าพี่อุ้มโดนคุณบอลมีคนหายแม่และไม่มีเซ็กกับคุณอุ้มมา3 ปีแล้ว บางทีเซ็กก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่ลูกก็สำคัญเช่นกันแต่สามีก็สำคัญเช่นกันเห็นพี่อุ้มอยู่แต่กับลูกใช่ค่ะลูกคือทุกอย่างของแม่พี่อุ้มทำหน้าที่แม่ได้ดีนะคะแต่รักครั้งหน้าเริ่มใหม่เนื้อปรับความเข้าใจกันกับแฟนนอนกับลูกบ้างนอนกับสามีบ้างถ้าขาดลูกไม่ได้ก็ให้ลูกนอนด้วยกันเลย3 คนยิ่งดีค่ะไม่ได้มาโพสต์ด่าหรือมีเจตนาไม่ดีนะคะแค่แนะนำเฉยๆค่ะถ้าพิมพ์ไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะไม่อยากให้ชีวิตคู่ของคุณอุ้มต้องเป็นแบบเดิมค่ะซึ่งต่อมาด้านอุ้มก็ได้ฟาดกลับคอมเมนต์ดังกล่าวเอาไว้ว่าผิดค่ะคุณเข้าใจผิดนะคะรอฟังทีเดียวนะคะถ้าไม่ได้รู้จริงแค่คิดไปเองไม่ควรพูดเนื้อมันไม่มีประโยชน์ไรเลยค่ะ